เมื่อวานนี้นะครับผมคิดว่าทุกท่านก็คงทราบนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเรามีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่คนที่ 14 นะครับก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีประเด็นปัญหา ที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ความเป็นอยู่นะครับของพี่น้องตำรวจนะครับที่จังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยมีผู้เสียหายนะครับ เอาว่าอย่างน้อยๆนะครับก็ในเบื้องต้นนะครับ423 นายนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยตำรวจชั้นประทวน ความเสียหายในเบื้องต้นนะครับ ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า220 ล้านบาทหรือกว่านั้น เหตุการณ์นะครับก็เกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดลำพูนนะครับกับสหกรณ์ออมทรัพย์ของตำรวจ เราก็พบปัญหาครับสสของเราในพื้นที่สสวิทย์วิสิทธิ์ปันสวนปลูกนะครับ ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องและก็เพื่อนตำรวจในพื้นที่ลำพูน ว่าอยู่ดีๆ เขาเป็นสมาชิกสหกรณ์ อยู่ดีๆกู้หนี้ 400,000 ทำไมอยู่ดีหนี้งอกเป็นล้าน ถูกสวมสิทธิ์ บางคนไม่เคยกู้ ก็กลายมาเป็นผู้กู้ และตำรวจหลายคนก็อยู่ในวัยที่ใกล้จะเกษียณ หัวใจก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมขวัญและกำลังใจก็หดหาย และเขาก็หวังครับว่าผบ.ตร.คนใหม่จะคลี่คลายปัญหานี้ให้กับเขา ความทุกข์ของเพื่อนตำรวจที่จังหวัดลำพูน ทุกข์ที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ เรื่องราวมีการแจ้งความไว้ตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2566 เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะให้คุณวิทย์วิสิทธิ์นะแถลงต่อไป ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้ครับว่า คณะกรรมการสหกรณ์ ก็เป็นนายตำรวจระดับสูง หลายคนอยู่ในระดับบังคับบัญชา เขาก็ไม่มั่นใจครับว่าเขาจะได้รับความเป็นธรรมในกรณีนี้หรือเปล่าเขาต้องตกเป็นหนี้ในหนี้ที่เขาไม่ได้ก่อหรือเปล่า สมาชิกสหกรณ์ท่านอื่นๆต้องมาแบกรับความเสียหายมูลค่า200กว่าล้านอีกหรือเปล่า นะฮะในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะขอให้ทางคุณวิทย์วิสิทธิ์ปันสวนปลูกนะครับสสของเราในจังหวัดลำพูนนะครับผู้ที่เกาะติดปัญหานะครับมาเล่าให้ฟังครับว่ากระบวนการเป็นอย่างไรความเดือดร้อนเป็นอย่างไรและแนวทางในการแก้ไขในมุมของก้าวไกลจะทำอย่างไรและสิ่งที่คาดหวังนะครับและมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของผบ.ตร.คนใหม่คนที่ 14 คือพลตำรวจเอก นะต่อศักดิ์สุวิมลเนี่ยนะครับคืออะไรนะครับก็เชิญคุณวิทย์วิสิทธิ์ต่อเลยครับ
ครับ กลไกการฉ้อโกงของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนนะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่จะเข้าไปดูพฤติกรรมของสมาชิกว่าได้เข้ามาติดต่อกับสหกรณ์บ่อยไหม ถ้าใครติดต่อไม่บ่อยนะครับ ก็จะทำการสวมสิทธิ์ครับสวมสิทธิ์หรือปลอมแปลงเอกสารครับ ก็อย่างที่คุณวิโรจน์ได้พูดเมื่อกี้ก็คือ ก็จะมีบางเคสที่เป็นตำรวจนะครับ คือทำเรื่องกู้ครับ กู้ซื้อรถยนต์ 400,000 บาท ผ่อนเดือนละตกลงกับสหกรณ์ผ่อนเดือนละ 5,000 บาทนะครับ ผ่อนได้ระยะเวลาหนึ่งครับ ก็เข้าไปดูสถานะของว่าตัวเองเหลือเงินต้นเท่าไหร่ กลับกลายเป็นว่าเหลือเงินต้นที่ต้องผ่อนชำระอยู่ 780,000 บาทครับ ก็ตกใจว่าจากกู้ 400,000 แล้วทำไมเป็น 700,000 ก็เข้าไปดูในสัญญาครับ ก็กลายเป็นว่าสัญญาถูกปลอมแปลงเอกสารครับ มีหลักฐานชัดเจนนะครับ ก็คือหลักฐานอยู่ในมือของผมนะครับ ก็คือกลายเป็นสัญญาเปลี่ยนจาก 400,000 เป็น 900,000 ครับ ก็เกิดความกังวลใจครับเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันครับ 9 เดือนแล้ว ก็ยังไม่มีความคืบหน้า ก็เกิดความกังวลใจว่า หนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อครับ ตัวเองก็ต้องรับมาชำระหนี้ และที่สำคัญครับ ก็คือ จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีครับ คณะกรรมการของสหกรณ์ก็เป็นผู้บังคับบัญชาของตัวเองอีก ก็เลยตัดสินใจครับนำหลักฐานที่ผมแสดงเมื่อกี้ครับ มามอบให้กับผมแล้วก็พรรคก้าวไกลช่วยติดตามดำเนินคดีครับ แนวทางของพรรคก้าวไกลนะครับ ก็คือผมจะนำ หลักฐาน แบ่งเป็นทำเป็น2ชุดนะครับ ชุดที่1ก็จะคือส่งไปให้กับท่านประธานสภาครับ เพื่อส่งต่อไปให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้ติดตามเรื่องนี้ครับ โดยที่ให้คาดหวังว่าผบ.ตร.คนใหม่จะดำเนินการเรื่องนี้นะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะส่งไปให้กับ ประธาน กรรมาธิการตำรวจของสภาผู้แทนราษฎรครับ เพื่อให้ติดตามเรื่องนี้เช่นเดียวกัน และผมและพรรคก้าวไกลเองก็จะติดตามเรื่องนี้และอัปเดต เรื่องนี้อย่างใกล้ชิด เพื่อจะคืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องตำรวจของผมนะครับ ขอบคุณครับ
มีประเด็นคำถามเพิ่มเติมไหมครับ มีกี่รายตอนนี้ที่ลำพูนนะครับเข้าใจว่า
มี 423 รายครับที่ถูกสวมสิทธิ์แล้วก็ถูกปลอมแปลงเอกสารครับ มูลค่าความเสียหาย สมาชิกตอนนี้มากกว่า 1,100 คนครับ และทั้งหมดเป็นเจ้าที่ตำรวจครับ
อ๋อเอกสารมีการถูกปลอมแปลงในภายหลังครับ มีการขีดค่ามูลหนี้แล้วก็เซ็นชื่อใหม่ที่เป็นอีกลายเซ็นคือเราก็ดูรู้ครับว่าเป็นลายเซ็นที่ไม่เหมือนกับลายเซ็นต้นทาง นะครับมีการปลอมลายเซ็นว่าขีดค่าแล้วก็เปลี่ยนยอดเงินนะครับนะฮะ
อันนี้ครับอย่างที่ผู้สื่อข่าวซักถามเมื่อกี้ครับมีการ เขียนยอด 400,000 นะครับกลายเป็นขีดค่าและลายเซ็นทับซึ่งลายเซ็นไม่ใช่เป็นของเจ้าตัวครับเป็น 900,000 นะครับ
เกิดขึ้นตั้งแต่
เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2561 ครับ 2561 ก็ ทางอย่างที่ผม พูดไปเมื่อกี้นะครับก็คือ เจ้าที่ตำรวจครับก็กู้ตั้งแต่เดือนปี 61 นะก็คือกู้มาเรื่อยๆผ่อนเดือน 5,000 ครับจนคิดว่าตัวเองหนี้ก็จะหมดก็เลยเข้าไปตรวจสอบกลับกลายเป็นว่าเงินต้นยังค้างอีก 780,000 ก็เลยตกใจว่าอ้าวกู้ 400,000 ทำไมกลายเป็น 780,000 ครับเข้าไปดูสัญญาครับ ก็พบว่าตัวเองถูกแก้สัญญา และที่สำคัญคือลายเซ็นที่ตัวเองเซ็นเนี่ย ไม่ใช่ลายเซ็นของตัวเองแล้วเข้าไปตรวจใน statement ของทางธนาคารครับ เงินกู้เข้าบัญชีจริงๆแค่ 400,000 ครับไม่ใช่ 900,000 อันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานจึงนำหลักฐานทั้งหมดครับไปแจ้งความดำเนินคดีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ มีทั้งปลอมแปลงแล้วก็สวมสิทธิ์ครับ ใช่ครับ อันนี้เมื่อกี้คือการปลอมแปลงนะครับแต่อีกเล่มหนึ่งอันนี้คือการสวมสิทธิ์ครับ ก็คือ ไม่ได้กู้แต่กลายเป็นกู้ฉุกเฉิน 100,000 บาท อันนี้น่าจะ
คืออย่างนี้ครับเราก็ สงสัยอย่างมากครับว่ากรณีแบบนี้เนี่ยจะไม่ได้เกิดขึ้นที่สหกรณ์ออมทรัพย์ที่จังหวัดลำพูนนะครับแต่เพียงที่เดียวนะครับแล้วเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าปัญหาหนี้สินของพี่น้องตำรวจและเพื่อนตำรวจของเราเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ ปัญหาสำคัญนะครับหลายคนนะครับ เงินเดือนออกนะครับเราอยากถามว่าเงินเดือนเท่าไหร่เราต้อง เอาเงินเดือนหลังหักหนี้สหกรณ์แล้วเราพบว่ามันเหลือน้อยมากๆซึ่งผู้บัญชารู้อยู่แล้วครับว่าลูกน้องแต่ละคนเนี่ยนะครับผู้บัญชาเนี่ยเหลือเงินเนี่ยหลังหักหนี้อยู่เท่าไหร่แล้วอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้และที่สำคัญวันนี้ที่ต้องสงสัยมากๆคือไอ้หนี้ที่หักเนี่ยเป็นหนี้ที่เขาก่อหรือเปล่านะครับแล้วก็ความเดือดร้อนนี้เมื่อกี้ก็เพิ่ง ถามไถ่นะครับถึงสสชรินของเราที่อยุธยาก็มีความกังวลเช่นเดียวกันซึ่งเดี๋ยวก็ต้องไปขยายผลแล้วก็ตรวจสอบในพื้นที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดูอีกทีหนึ่งว่ามีปัญหาในลักษณะนี้ที่คล้ายคลึงกันหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามครับอย่ารอพรรคก้าวไกลอย่ารอสสก้าวไกลเลยครับผมว่าผบ.ตร.เนี่ยสามารถที่จะ ตรวจสอบได้ แล้วในปัญหาที่ซ้อนปัญหามันคืออย่างนี้ครับการตรวจสอบผมก็คิดว่า ถ้าผบ.ตร.ไม่สั่งการโดยตรงก็ตรวจสอบได้ยากเพราะอย่าลืมนะครับว่าสมาชิกสหกรณ์ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยคณะกรรมการของสหกรณ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็น นายตำรวจระดับบังคับบัญชาเหมือนจะไปตรวจสอบเหมือนจะไปแจ้งความหัวหน้าตัวเองเนี่ยมันก็มีความลำบากอยู่แล้วแล้วก็มีความกังวลมากว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ผมว่าเรื่องนี้ดีที่สุดคือผบ.ตร.ก็ต้องสั่งตรวจสอบสหกรณ์ออมทรัพย์ของตำรวจทั้งประเทศนะครับ
ณตอนนี้ ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของการดำเนินคดีนะครับ แล้วก็ดำเนินการก็คือเพียงแต่ว่าเบื้องต้นมีการ เรียกยึดทรัพย์เจ้าหน้าที่สหกรณ์มูลค่าอยู่ที่ประมาณ 16 ล้านบาท ก็คือเมื่อเทียบกับจำนวนการถูกฉ้อโกงแล้วก็การถูกสวมสิทธิ์เนี่ยมูลค่าความเสียหายถึง 220 ล้านบาท อันนี้คือ ผมคิดว่า จากตัวเลขก็จะเห็นแล้วว่ามันยังมีความเสียหายอีกหลายร้อยล้านที่ยังต้องตามกันอีกครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่า เจ้าหน้าที่สหกรณ์อ่ะ คงไม่สามารถที่จะ ทำด้วยตัวเองได้ครับผม
ผมคิดว่าในเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดผบ.ตร.เอาจริงเอาจังแล้วก็ ใส่ใจในเรื่องขวัญกำลังใจของผู้ใต้บังคับบัญชาจริงนะครับแล้วก็ให้ของขวัญนะครับในฐานะเป็นผบ.ตร.คนใหม่กับผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งประเทศเนี่ยนะผมคิดว่าไม่เกิน2 สัปดาห์เนี่ยก็น่าจะรู้ผลแล้วนะครับ นะอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็เรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่เกิดขึ้นที่ลำพูนนะครับแต่ผมยืนยันครับว่า เจ้าหน้าที่สหกรณ์เนี่ย ผมว่าทุกคนก็จินตนาการได้ครับว่า220 ล้านจะบอกว่าทำโดยเจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆ1คนผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ สองผมคิดว่ามันไม่ได้ยากที่จะสืบครับว่าเมื่อกี้เนี่ย เขากู้จริงๆแค่400,000อยู่ดียอดงอกออกมาเป็น900,000เนี่ยอีก500,000เนี่ยเมื่อกี้เขาก็พิสูจน์แล้วว่ามันเข้าบัญชีเขาจริงๆแค่400,000นะ อีก500,000เนี่ยผมคิดว่าไม่ได้เหลือบากกว่าแรงที่ตำรวจจะไปตามว่ามันไปเข้าที่บัญชีใครเข้าที่กระเป๋าใครและเราก็เชื่อว่ามันเข้ากระเป๋ากันแค่ไม่กี่คนหรอกครับนะฮะไอ้และไอ้คนคนนั้นเนี่ยมันถ้ามันจะโยงต่อว่าไปเชื่อมกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนไหนก็ไม่ได้ยากเกินที่จะสอบสวนให้สิ้นกระบวนความมันขึ้นอยู่กับว่าผบ.ตร.ใส่ใจในความเป็นอยู่ใส่ใจในสวัสดิภาพของผู้ใต้บังคับบัญชาขนาดไหน ความสำคัญของปัญหานี้มันอยู่ตรงนี้ด้วยครับว่า 423 คนที่ตกเป็นผู้เสียหายเนี่ย เป็นตำรวจนะครับและเป็นตำรวจที่กำลังจะเกษียณครับ และไอ้คนที่ทำมันก็อำมหิตพอสมควรคือมันเลือกเหยื่อเลือกผู้เสียหายที่เป็นตำรวจที่อาจจะอายุใกล้เกษียณแล้วก็จะไม่มีความถนัดในการใช้แอปพลิเคชันหรือเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยโอกาสที่จะเข้าไปตรวจสอบว่ายอดหนี้ตัวเองลงเป็นคงเหลือเท่าไหร่เนี่ยก็น้อยครับก็ตั้งใจทำงานทำหน้าที่ตำรวจที่ดีแล้วก็จ่ายหนี้ไปแล้วก็หวังว่าเดี๋ยวก็จะเกษียณแล้วหนี้ก็จะหมดแล้วหรือเหลือหนี้ไม่เท่าไหร่ก็จะเอาเงินออมไปใช้หนี้แล้วก็จะ เอาบำนาญมาใช้ชีวิตยามบั้นปลาย แต่ฝันสลายครับ และเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่มากและเป็นเรื่องที่กระทบกับปากท้องและผมว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ผมเรียกว่าตำรวจตัดตำรวจอีกครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าตำรวจยังถูกข้อกล่าวหาจริงเท็จประการใดผมคิดว่าสอบได้ แต่ถ้าถูกข้อกล่าวหาว่าโกงแม้กระทั่งเพื่อนตำรวจเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันเนี่ย ผมถามไปยังผบ.ตร.พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ว่าแล้วประชาชนจะหวังพึ่งอะไรกับตำรวจได้ แม้กระทั่งวันนี้ตำรวจเอง ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ยัง ไม่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมและกระบวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจด้วยกันเองเลย ยังมีอำนาจที่กดทับมีอำนาจที่กดขี่ แล้วอย่างนี้ครับถ้าเกิดประชาชนเขามาแจ้งความว่าถูกผู้มีอิทธิพลในพื้นที่รังแก แล้วปรากฏว่าผู้มีอิทธิพล ก็ดันมีสภาพเป็นสปอนเซอร์ที่ดูแลนายตำรวจระดับสูงอยู่ แล้วประชาชนจะหวังพึ่งพาฝากผีฝากไข้อะไรกับตำรวจในพื้นที่ได้ตำรวจที่ดีอยู่ในพื้นที่รับแจ้งความจากตำรวจ ก็รู้สึกเศร้าใจเสียใจแต่พอรู้ว่าเจ้านายตัวเองให้ความเป็นธรรมกับประชาชนไม่ได้เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าขนาดตัวเอง ก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย แล้วบ้านเมืองจะสงบสุขได้อย่างไรผมว่านี่คือการบ้านชิ้นแรก และชิ้นสำคัญจริงๆอย่าเรียกว่าการบ้านเลยครับเพราะมันเป็นหน้าที่ของผบ.ตร.ที่ต้อง ดูแลสวัสดิภาพสวัสดิการและขวัญกำลังใจของผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่แล้วถ้าท่านทำสำเร็จมันจะเป็นผลงานแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการทำงานและเป็นหมุดหมายที่ทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านใจฟูขึ้นมาและก็สามารถที่จะขับเคลื่อนบ้านเมืองให้สงบเรียบร้อยในยุคสมัยของท่านด้วยซ้ำไปนะครับ